ฟลอร่าพาร์คเขาใหญ่ วังน้ำเขียว
ปีไหนก็
ท่านใดที่ไม่ประสงค์จะเดินทางไปในรอบนี้ ให้สามารถหารถขึ้นรถได้ในรอบถัดไป โดยรถจะออกเที่ยง 30 นาทีค่ะ ลูกค้าท่านใดที่มีบัตรเข้าชมสวนและมีความประสงค์จะเดินทางไปสวนกุหลาบ ในรอบ โดยรถจะออกเที่ยง 30 นาทีค่ะ
ฟลอร่าพาร์ค วังน้ำเขียว เส้นทางเขาแผงม้าอีกจุดหนึ่ง จุดท่องเที่ยวฟลอร่าพาร์ค เขาแผงม้า บัตรเข้าชมสวนดอกไม้ 200 บาทครับ สองสวน สวนกุหลาบกับสวน ดอกไม้ฤดูหนาว ฟลอร่าพาร์คเขาใหญ่ วังน้ำเขียว ฟลอร่าพาร์ค นี่ครับ เขาเก็บบัตร 200 ครับ เขามีสองโซน นี่โซนหนึ่ง โซนที่เดิน ก็เป็นสวนกุหลาบ กับโซนที่เดินอยู่ตรงนี้ ฟลอร่าพาร์คครับ ที่วังน้ำเขียวเขาใหญ่ ก็เป็นประมาณนี้ ฟลอร่าพาร์คเขาใหญ่ครับ ฟลอร่าพาร์คครับ ตั้งจำหน่าย ศูนย์เพาะเลี้ยงปลูก